สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับพามาชมบ้านนะครับบ้านชั้นครึ่งเช่นเดิมนะครับบ้านชั้นครึ่งตอนนี้เราอยู่ที่
เขาสวนกวางขอนแก่น
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ เราพามาชมบ้านชั้นครึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งลูกค้าได้ทำการต่อเติมข้างบ้านขึ้นมาครับทำให้หลังใหญ่ขึ้นนะครับ มากกว่าที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมให้ชมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตัวบ้านนะครับตอนนี้จะมีระเบียงนะครับตั้งแต่หน้าบ้านเลยเนาะตรงนี้จะทำจะมีระเบียงหน้าบ้าน จุดหนึ่งนะครับตรงนี้ไว้ทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับและส่วนเดินเข้ามาครับเราจะเจอกับห้องโถงนะครับตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องนะครับอยู่ในระหว่างการปูกระเบื้องนะครับตรงนี้คือห้องโถงนะครับ ฝ้าสวยนะครับ
หลังนี้ฝ้าสวยมาก
ฝ้าคล้ายฝ้าโรมันนะคล้ายฝ้าโรมันเลย เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับห้องเก็บของนะครับตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับใช้งานบันไดให้เป็นประโยชน์นะครับ
ห้องเก็บของใต้บันได
ใช่ครับเราใช้บันไดให้เป็นประโยชน์จะสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วเดินเข้ามาอีกจุดหนึ่งตอนนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับก็จะประมาณนี้กว้างเลยนะครับถือว่ากว้างเลยนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับแล้วเรามา เดินเดินต่อมาเราจะเจอกับห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำรวมนะครับจะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ห้องน้ำรวมจะอยู่ชั้นหนึ่งครับตรงนี้อ่าเป็นห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้ก่อนตัวบ้านตัวเดิมก่อนเนาะเดี๋ยวส่วนต่อเติมเราค่อยไปชมทีหลังนะครับเดินขึ้นไปบันไดนะครับจะพบกับห้องนอนที่หนึ่งนะครับเออห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องนอนเล็กนะครับอยู่ชั้นสองบริเวณชั้นสอง ห้องนอนเล็กอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าห้องนอนเล็กหรือว่าห้องลูกค้าจะทำเป็นห้องพักน่าจะเป็นห้องพักห้องนี้ แล้วก็ เดินมานะครับจะพบกับห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ตรงนี้จะมีระเบียงนะครับ ห้องนอนใหญ่วิวสวยมากวันนี้ลมเย็นมากเลย บ้านนี้วิวดีมาก นี่ครับตรงนี้จะเป็นระเบียงห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำเฮียเฟิร์สกำลังคุยกับช่างนะครับที่วางแผนการปูกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อนะครับ ห้องน้ำที่ห้องน้ำได้เลย ห้องน้ำก็ใหญ่นะห้องน้ำห้องน้ำในห้องนอนใหญ่มากนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยม นะเขาชอบห้องน้ำทรงนี้มากกว่าทรง ทรงเรียวนะ กว้างไหมกว้างนะห้องน้ำ
กว้างมาก
ได้
เดี๋ยวเราไปดู โซนโรงรถไหมเพราะบ้านนี้จอดรถได้สองได้สองคัน
บริเวณบ้านก็จะมีประมาณที่ผมพาดูนะครับแล้วก็เดินลงมาจะปั๊ม จะเจอกับแบบนี้ครับ อันนี้ลูกค้าทำ นี่ส่วนต่อเติมลูกค้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับหลังจากเสานี้ไป หลังจากเสานี้ไปคือส่วนต่อเติมนะครับส่วนที่เราให้ก็คือมีตรงนี้ด้วยตรงนี้จะเป็นโรงรถนะครับจริงๆก็เป็นโรงรถ แต่ลูกค้ากั้นทำเป็นห้อง ทำเป็นห้องครัวด้านล่างนะครับเนี่ยบริเวณโรงรถ ตัวบ้านจะมีประมาณนี้ครับตอนแรกแล้วก็ส่วนหลังถัดไปตรงนี้คือส่วนต่อเติมครับสามารถจอดรถได้สองคันเลยนะตรงนี้หนึ่งคันสองคันนะครับ แล้วก็นี้ลูกค้าต่อเติมจะเป็นห้องครัวข้างบ้านนะครับเป็นบริเวณห้องครัวข้างบ้านนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับหลังจากต่อเติมมามันจะออกแนวกว้างแบบนี้นะ ตัวบ้านจะเป็นแนวกว้างแบบนี้ไม่ใช่แนวลึกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบ้านนี้เดี๋ยวถ้ายังไง เสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวผมพามาดูเรื่อยๆนะครับผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆตอนนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ อยู่ในช่วงการปูกระเบื้องครับเดี๋ยวพอปูกระเบื้องเสร็จปุ๊บสวยงามแน่นอนนะครับตอนนี้บ้านหลังนี้ แล้วก็ ส่วนสรุปนะสรุปบ้านนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่เดี๋ยว
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
หนึ่งห้องโถง
ห้องโถงใช่
หนึ่งห้องต่อเติม
ใช่
สองสองหลอกเอ้ยลงจอดรถจอดจอดได้สองคัน
ใช่อันนี้คือส่วนต่อเติมครับลูกค้าต่อเติมเพิ่มนะครับเป็นห้องครัวครับลูกค้าจะทำเป็นห้องครัวตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ทำได้จอดรถได้เพิ่มอีกคันหนึ่งทำให้บ้านดูมีขนาดหลังใหญ่มากขึ้นในงบที่ไม่มากเกินไปครับ ตัวนี้นะครับอ่าถ้า ยังไงนะครับขอฝากนะครับ ท่านใดครับสนใจสร้างบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงไหนก็ได้ครับแบบไหนก็ได้นะครับเราจัดการให้นะครับเรารับสร้างทั้งหมดเลยนะครับฝากเพจอีกครั้งนะครับกับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ by Here First นะครับถ้าใครสนใจพิมพ์ไปตรงที่ Facebook นะครับเพจของเราจะชื่อว่าคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับเรารับสร้างบ้านทั่วภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ช่างในโซนอีสานนะครับเรารับทำหมดนะครับ รับออกแบบรับให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่คิดเงินนะครับลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจของเราได้นะครับหรือว่าสนใจ อยากคุยกับเฮียเฟิร์สโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ ห้า สี่ สองครับ ห้า ห้า เก้า แปดนะครับถ้ายังไงฝากเพจของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อันนี้